เจ้าคงจะไม่ลืมหรอกใช่ไหม ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะลืมมันหรอกนะ เพราะหลังจากการรอดจากความตายไปได้ สติของเจ้าอาจจะดีขึ้นมากเลยล่ะ ข้าไม่คิดเลยว่าข้าจะได้มาคุยกับพวกเจ้าอีกครั้ง หลังจากที่พวกเจ้าลักพาตัวจงหยางหมิงไปเมื่อคราวก่อน ข้ามาที่นี่เพื่อมาหาค่าแรงให้กับจงหยางหมิง ข้าเคยแนะนำให้พวกเจ้ากับสิ่งต่างๆในอนาคตไปแล้วใช่ไหม และข้าก็เคยบอกให้พวกเจ้ากลับตัวเป็นคนดีไปแล้วใช่ไหม และยังรวมไปถึงค่าขนย้ายอีกด้วย พวกเจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหม ถ้าพวกเจ้าคำนวณด้วยวิธีนี้ พวกเจ้าเป็นหนี้ข้าอยู่5 ล้านหินวิญญาณ
มันสามารถคำนวณแบบนี้ได้ด้วยหรอ ทำไมไปชิงเหลียนถึงได้ดูกลัวเสี่ยวเทียนมากขนาดนี้ แล้วแบบนี้ในอนาคตจะรวมอาณาจักรกันได้ยังไง นอกจากนี้ พวกเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน ใครกันที่กล้ามาส่งเสียงดังในที่ของข้า หรือว่านี่คือเสียงของวิญญาณแห่งมังกรศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นหรอ ในซากปรักหักพังมีวิญญาณของมังกรศักดิ์สิทธิ์หลับไหลอยู่จริงๆอย่างนั้นหรอ ถ้าเป็นเรื่องจริง มันก็คุ้มค่ากับการเดินทางมาในครั้งนี้แล้วล่ะ
มันจะเหมือนกับมังกรในดราก้อนบอลหรือเปล่านะ ที่เป็นได้ทั้งมนุษย์และมังกรน่ะ หลงชิว ท่านหลงชิว รีบหนีไปขอรับ
หนีงั้นหรอ ทำไมเขาจะต้องให้หลงเชียวหนีไปด้วยล่ะ มีอะไรผิดปกติกับสมองของเขาหรือเปล่า หนีงั้นหรอ ไอ้เจ้าท่าต่ำต้อย เจ้ากล้าดียังไงถึงได้มาสั่งให้ชายชราคนนี้หนีไปกันฮะ คุกเข่าลงต่อหน้าชายชราผู้นี้ซะ
เจ้า ชายชรา ทำไมเจ้าถึงได้คุกเข่าให้ข้ากันล่ะ ขอขอบคุณเพจ Condition ต้องการสนับสนุนผู้แปล ติดตามได้ที่ลิงก์ใน Description เลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ